สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็อ่าวันนี้นะครับ วันนี้เรามีสมาร์ทวอทตัวนี้มาแนะนำกันนะครับ เป็นสมาร์ทวอทที่ อ่าได้รับกระแสนิยมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตอนนี้นะครับ มาจากบริษัท Amazfit นะครับ เครือเดียวกับบริษัท Xiaomi นะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Amazfit Neo นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทวอทตัวล่าสุดจากบริษัท Amazfit นะครับ ก็เขาถูกวาง position มาให้มันราคาไม่แพง แล้วก็สวมใส่สบายรูปทรงใส่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียอะไรกัน เดี๋ยววันนี้คลิปนี้บอกไว้แต่ต้นเลยนะครับ ว่ามันจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบกับนู่นนี่อะไรให้ดูไปเลยทีเดียวนะครับ เป็นไกด์นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวตอนต้นคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีติดตั้งรวมถึงตัวอุปกรณ์ต่างๆของมันก่อนนะครับ เหมือนเคยนะครับ ยาวนิดนึงนะครับ จะได้ ดูจบแล้วตัดสินใจซื้อไม่ซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ Amazfit Neo ก็ เริ่มจากแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจเนี่ยเขาก็มาเป็นรูปแบบกล่องสีขาวๆแบบนี้พอดี อันนี้ผมแกะออกมานะครับ อุปกรณ์ด้านในผมหยิบมาหมดแล้วนะครับ ก็กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เขียนสเปครวมถึงมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับ ตรงตัวกล่องเองเนี่ย เขาก็ไม่ได้แจ้งฟังก์ชันอะไรรายละเอียดไว้มากนะครับ ก็แค่บอกว่าสามารถวัด heart rate ได้นะครับ แล้วก็วัดการนอนได้นะครับ แล้วก็จอเนี่ยติดตลอดนะครับ เป็น always on display นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดมากถึง ยี่สิบแปด วันเลยนะครับ แล้วก็กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม หรือ ห้าสิบ เมตรนั่นเองใส่ว่ายน้ำได้ นะครับ แต่ว่าดำน้ำไม่ได้ กล่องเรามาดูจากกล่อง กล่องนี้เขาทำสวยนะครับ สังเกตตรงรูปตรงนาฬิกาตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะทำแค่ตรงหน้าจอที่สกรีนเป็นเงาๆ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้มันสะท้อนให้ดูนะครับ ตรงนี้เขาทำเป็นด้านๆเก๋ดีทีเดียวนะครับ พอมองอย่างนี้เหมือนจอมันลอยออกมาเลยนะครับ อ่า สวยตั้งแต่กล่องแล้วนะครับ ตัวนี้ อ๋อ สินค้ามีด้วยกันสามสีนะครับ แต่ว่าล็อตแรกเนี่ยผมได้มาแต่สีดำนะ จริงๆเขาจะมีสีเขียวด้วย แล้วก็สีส้มแบบแป๊ดๆอีกสีหนึ่งนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเท่าที่ผมเห็นคือสามสีนะครับ อนาคตอาจจะมีมาเพิ่ม แต่ณเบื้องต้นตอนนี้ มันมีแค่สามสีนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกัน ก็ตามสไตล์ของบริษัท Amazfit และ Xiaomi นะครับ ก็ อุปกรณ์ในกล่องจะค่อนข้างมินิมอลนะครับ ไม่มีอะไรเลย คือมีคู่มือแบบนี้หนึ่งอันนะครับ แต่ว่ารอบนี้คู่มือดีหน่อย คู่มือมีภาษาไทยด้วยนะ นี่นะฮะ มีทุกภาษาเลย คู่มือค่อนข้างหนานะครับ เพราะว่าเขารวมมาทุกภาษาเลยเนี่ยนะครับ อย่างพื้นฐานเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ รอบนี้มีภาษาไทยมาให้เลย นะครับ นี่ลองเปิดดูนะครับ มันจะมีภาษาไทยมาให้สามารถ ติดตั้งเองก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็ มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ในส่วนคู่มือนะฮะ แล้วก็มาถึงตัวสายชาร์จ สายชาร์จนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งอันนะครับ รวมถึงตัวนาฬิกา นะครับ นี้เรามาดูวิธีการชาร์จแบตกันก่อนอ่าแนะนำว่าท่านที่ซื้อไปเริ่มต้นนะครับ ให้ทำการชาร์จแบตก่อนนะ เพื่อเป็นการ activate นาฬิกาเบื้องต้นนะครับ รวมถึงตัวแบตเตอรี่ตัวตัวอะไรมันเองนะครับ ก็วิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเอาทำเอาเอาไอ้ตัวนี้นะฮะตัวแท่นชาร์จเนี่ยใส่เข้าไปที่นาฬิกาโดยสังเกตนะครับ มันจะมี mark เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเป็นแบบเหมือนเดือยขึ้นมาอันหนึ่งอย่างนี้นะฮะ คือเราจะไม่สามารถแล้วก็ตรงนี้จะมีรูที่เอาไว้ใส่สายชาร์จอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับ ข้างนี้จะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใส่สลับท่านี้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะครับ มันติดไอเดือยอันนั้นนั่นแหละ นะครับเนี่ยนะครับ เราใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะมันจะถูกค้ำโดยเดือยอันนี้ เพราะฉะนั้น วิธีการใส่สายชาร์จก็ดูแบบนี้นะครับ ให้สังเกตว่าด้านที่มีร่องอย่างนี้นะฮะที่ตัวเรือนแล้วก็ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการ snap มันเข้าไปตรงๆเลย นะครับ โดยที่ตรงนี้มันจะพาดผ่านร่องกลางแบบนี้ นะครับ อ่า นี่นะครับ พอเราจะชาร์จก็แค่นี้เองนะฮะ ให้เราใส่ไว้แบบนี้นะครับ จนมันสนิทนะ มันจะใส่ได้ข้างเดียวแหละ แล้วก็เอาสายเส้นเนี้ย ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ แนะนำให้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นแบตสำรองชาร์จ บางทีมันจะตัดนะ เพราะว่ามันกินไฟต่ำนะครับ ก็ให้เอาด้านเนี้ยไปเสียบที่ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือเราได้เลย มันก็จะทำการชาร์จนะครับ พอแบตเต็มมันก็ตัดเองไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ พอเราชาร์จเต็มแล้ววิธีปลดออกก็คือเราปลดจากด้านนี้ก็ได้ด้านด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ก็ปลดจากด้านนี้แหละ เพราะว่ามันไม่มีสายมาค้ำนะครับ ก็ปลดจากด้านที่ ไม่มีสายปลดมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ออกมาเท่านี้เองก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับ ในส่วนของวิธีการชาร์จทีนี้ เรามาดูที่ตัวนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำให้รูปทรงเหมือนนาฬิกา อ่าเหมือนนาฬิกาประเภท G-Shock รุ่นรุ่นแบบรุ่นสมัยก่อนรุ่นโบราณนะครับ คือรูปทรงนาฬิกาเนี่ยมีความเป็นวินเทจแบบวินเทจยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเก้า แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ยุคยุคประมาณผมวัยรุ่นอ่ะนะ คือมันจะเป็นนาฬิกา G-Shock แบบนี้เยอะเพียงแต่ว่าอ่านาฬิกาแบบแบบที่เป็น G-Shock ทรงอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เป็นแค่ดูเวลาจับเวลาตั้งปลุกอะไรแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับทำมาตอบโจทย์คนชอบนาฬิกาแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ต้องการฟังก์ชันที่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโหมดออกกำลังกายต่างๆนะครับ รวมถึง ตัวเซนเซอร์ heart rate นะครับ แล้วก็ sleep monitor นะครับ แต่ว่ายังต้องการใส่นาฬิการูปทรงแบบนี้อยู่นะครับ เขาก็เลยออกตัวนี้มา แล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพงครับ ราคามันประมาณพันต้นๆเองนะครับ ซึ่ง ก็อยู่ในเกณฑ์แบบซื้อหามาใส่เล่นได้นะครับ ไม่แพงมากราคาเนี่ยพอๆกับ Mi Band ห้าเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าจอมันจะไม่สีนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี้เราก็มาดูทีละส่วนกัน ตัววัสดุตัวเรือนนะครับ ก็เขาก็ทำเป็นพลาสติกคุณภาพโอเคนะ เนี่ยนะครับ คุณภาพเป็นเป็นพลาสติกแบบ ก็น่าจะเป็นพลาสติกเหมือนนาฬิกา G-Shock สมัยก่อนนะฮะแต่ว่า G-Shock แต่ก่อนบางรุ่นมันก็เป็นยางๆหุ้มพลาสติกไว้แต่ตัวเนี้ย อ่าตัวมันจะเป็นพลาสติกเหมือนกับมีเนื้อไฟเบอร์อยู่ข้างในนะครับ จะเห็นว่ามันด้านๆแบบมีเนื้อเนื้อก็น่าจะแข็งแรงดีแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักมันเบา นะครับ ก็ตัวจอด้านหน้านะครับ เป็นจอแบบนี้ นะครับ จอแบบขาวดำนี่แหละนะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้นะฮะทำอะไรกับมันไม่ได้เลย คือ มันจะเป็นจออย่างเงี้ยไปตลอดนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกหน้าจอตรงที่เป็นตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่กระจกนะครับไอชิ้นหน้าจอเนี่ยนะครับ แต่ว่าอ่าไม่ต้องกลัวมันไปกระแทกอะไรนะครับ เพราะว่าตัวตัวจอเนี่ยมันจะเนี่ยดูอย่างนี้นะฮะ มันจะจมเข้าไปในในตัวเรือนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ตัวบ่ากลางตรงเนี้ยทั้งตัวเรือนเลยนะครับ บ่าเส้นนี้นะฮะ จะเป็นบ่าที่เหมือนกับกันกระแทกตัวกระจกหน้าจอไปในตัว เพราะว่ามันสูงกว่าตัวกระจกเห็นไหมครับ สมมุติว่าเราไปกระแทกอะไรเนี่ยนะฮะ มันไม่โดนกระจก นะครับ เนี่ยนะ มันจะสูงกว่ากระจกอยู่ประมาณสัก มิลมิลถึงมิลครึ่งได้นะครับทำให้เราเวลาเรากระแทกขนมผนังอะไรมันไม่โดนตัวกระจกนะครับ เขาก็เลย ใส่มาเป็นพลาสติกให้นะครับ เพื่อให้มันแบบน้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นส่วนของเซ็นเซอร์วัด heart rate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น contact ที่ใช้สำหรับการชาร์จ อ่า แล้วก็มาถึงตัวสาย ตัวสายเนี่ยเป็นสายยางธรรมดาเลย นะครับ ไม่มีอะไรห่วง ก็มีห่วงอันเดียวนะครับ แล้วก็ตรงตรงตัวตัวหัวเข็มขัดนี้ก็เป็นพลาสติก แบบเดียวกับ ตัวเรือนนะครับ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย สายสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่า วิธีการถอดเปลี่ยนสายเนี่ยมันจะไม่มีแบบ quick release นะฮะมันจะถอดยากนิดนึงก็คือ มันต้องใช้วิธีการเปลี่ยนสายแบบนาฬิกาโบราณนะครับ ก็คือให้บีบเข้ามาอย่างนี้แล้วก็เอาส้อม ส้อมที่ไว้เปลี่ยนสายนะครับ งัดตัวสปริงบาร์ออกนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับ สายก็หาซื้อสายทั่วไปได้เลย บ่าสายเนี่ยกว้าง ยี่สิบ มิลนะครับ หาสายแบบ อะไรก็ได้มาใส่นะครับ ที่มีบ่าความกว้าง ยี่สิบ มิลใส่ได้เกือบหมดเลย ผมลองเล่นไปหลายสายแล้วนะฮะ แล้วก็ สามารถหาสายที่มันมีแบบ quick release เหมือนนาฬิกาพวก Garmin รุ่นใหม่ๆ หรือว่าพวกตัว Amazfit รุ่นใหม่ๆมาก็ใส่ได้นะครับ ทีนี้อพอเราเปลี่ยนแล้วถ้าเราไปใช้สายแบบ quick release ครั้งหน้าเวลาเราเปลี่ยนสายมันก็จะง่ายละ นะครับสำหรับตัวเรือนภายนอกก็ประมาณนี้อ้อตัวเรือนนะครับไม่มีระบบทัชสกรีนนะครับ จะสั่งงานด้วยปุ่มกดมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ปุ่มนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม up down นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม select ก็คือ enter นั่นเองนะครับ เวลาเราจะเลื่อนโหมดอะไรเดี๋ยวผม อ่าจะลองให้ดูนะฮะ เวลากดขึ้นกดลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ กดขึ้นกดลงเลือกโหมดตรงนี้แล้วก็กด enter นี้ตรงนี้เป็นปุ่ม back นะครับ มี สี่ ปุ่มเข้าใจง่าย ๆเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าอ่านี่นาฬิกาเพิ่งแกะออกมายังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรนะครับ เขาจะขึ้นว่า binding นะครับ ก็คือตอนนี้ ก่อนจะใช้นาฬิกาเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเอานาฬิกาเนี่ยไปเชื่อมต่อกับมือถือก่อนนะครับ นี่นะครับเขาจะขึ้นว่า binding แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์เวลาจะไม่เดินนะครับ มันจะยังไม่ทำงานจนกว่าเราจะเชื่อมต่อ นะครับประมาณนี้สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกก็สวยเก๋ดีทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูตอนสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ มาถึงส่วนการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ แอปที่เราจะใช้งานนะครับสำหรับตัวนาฬิกา Amazfit นะครับ Amazfit เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้แอป Mi Fit นะฮะเขาจะใช้แอปชื่อว่า Zepp นะครับ Z E P P นะครับตัวนี้นะฮะ เป็นตัวแอปที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อนาฬิกา Amazfit เกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับก็ เนี่ยนะฮะให้เราทำการดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไป อันนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเดี๋ยวดูตั้งแต่ต้นเลยจะได้ใช้งานกันเป็นทุกท่านนะ ก็พอเราโหลดมาเบื้องต้นเนี่ยตัวแอปมันจะยังไม่ทำงานเห็นไหมครับมันจะต้องให้เราทำการ create account หรือ sign in ก่อนโดยที่ ถ้าเรามี account อยู่แล้วนะครับก็ให้เราทำการใส่อีเมลตรงนี้ได้เลยโดยที่เราสามารถใช้ adapt เอ่อโทษนะครับใช้ account ร่วมกับตัว Mi Fit ได้เลยหรือว่าถ้าเราเคยสมัครอ่า account เขามาก่อนเราก็สามารถสมัครแล้วก็ใส่กด enter ได้เลยแต่ทีนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ยังไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยังไม่มี account นะครับก็ให้เราทำการกดตรงนี้ก็ได้กดตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราจะ sign in ด้วย third party นะครับอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับเนี่ยนะครับพอเรากดแท็บข้างล่างนี้ลงไปนะครับ sign in with a third party account นี่นะครับถ้าเรากดลงไปก็จะสามารถเลือก account ที่เราจะใช้สมัครได้โดยที่เราไม่ต้องมามามาสมัครซ้ำอีกอันนึงอย่างโดยทั่วๆไปก็อันนี้เป็น WeChat นะครับอันนี้เป็น Mi account นะครับสำหรับพวก Mi Home อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็น Apple ไอ ดี นะครับแต่ว่าส่วนมากเราก็จะใช้ Facebook แหละเพราะมันง่ายนะครับก็หลังจากที่เราเปิดแอปมาให้เราแตะข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ Facebook ไปเลยนะครับเขาก็จะมีคำถามยืนยันอะไรว่าให้เราเปิดแอป Facebook เลยเดี๋ยวผมขอกดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะหลังจากที่เรากดยืนยันให้ใช้ Facebook ไปแล้วนะครับมันก็จะมีถามอะไรของเขาตามแต่โทรศัพท์แต่ระบบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างใน iPhone ก็จะมีการถามว่าให้เราใช้เอ่อ Allow ให้เขาใช้พวก Location Service ไหมนะครับเราก็ใช้แค่นี้พอ นะครับนี่นะครับแล้วก็ กดโอเคไปนะครับ Turn Category on อ่ะ ตอนนี้แอปจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับเรียบร้อยอาจจะช้านิดนึงนะครับผมกดให้ดูถ้าเกิดว่าท่านใดใช้ไม่เป็นจะได้กดตามผมไปได้เลย นะครับตอนนี้เราจะได้หน้าแอปแบบนี้มาสังเกตว่าตอนนี้นะครับจะยังไม่มีข้อมูลใดๆอะไรทั้งสิ้นเพราะมันยังไม่เคยถูกเชื่อมต่อนะครับอันนี้มันจะขึ้นสีส้มๆอยู่ที่ Home คือเนี่ยคือเรียกหน้า Home นะครับ หน้านี้คือ Enjoy ก็คืออาจจะเป็นการ add friend นะครับเพื่อทำเป้าหมายร่วมๆกันนะครับเช่นแบบวิ่งแข่งกันหรืออะไรเงี้ยโดยที่ อ่าเป็น community ของตัว Amazfit เองนะครับตรงนี้ ทีนี้ส่วนสำคัญคือให้เรากดมาที่อันสุดท้ายนี่นะครับ Profile นี่นะครับ พอเรากดไปเราจะได้หน้านี้ขึ้นมาซึ่งชื่อตรงนี้จะอิงกับ Facebook เรา นะครับตรงนี้นะ ให้เราเลือก Add Device นะครับ อ่ะเขาก็จะถามว่าเราเราจะเอาอุปกรณ์อะไรมา เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์เรานะครับ ในที่นี้คือมันเป็นนาฬิกาเราก็เลือก watch นะครับงั้นเราก็เลือก agree ไป นะครับ ทีนี้เขาก็จะถามว่า นาฬิกาที่เราจะเอามาเชื่อมต่อเนี่ยมันมี คิว อาร์ code หรือไม่มีนะครับ ซึ่งตัว Amazfit Neo เนี่ยมันจะไม่มีระบบ คิว อาร์ code ให้เอามือถือไปสแกนนะครับ ก็ให้เราเลือกอันล่างนี้นะ Watch without a คิว อาร์ code นะครับ จากนั้นตัวโทรศัพท์เนี่ยจะทำการค้นหาเห็นไหมครับ มันเจอชื่อแล้ว Amazfit Neo เรากดเชื่อมต่อเลย นะครับ อ่า ตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ กำลังบายกับกับมือถือเราอยู่เห็นไหมครับว่าปิดปิดเขาบอกให้เรากดปุ่มนี้ อ่า นะครับ กดปุ่มมุมซ้ายบน นี่นะครับ นี่มันยิ้มแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เนี่ยเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วครับ จากเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้นาฬิกาเวลามันจะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ ตรงเนี้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แล้วคือประมาณ เที่ยงคืน ห้าสิบ นาทีนะครับ ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าให้เราเชื่อมต่อไหมในบลูทูธก็กดเชื่อมต่อไป นะครับ ตรงนี้ก็รับพวก notification ไหมก็กดไปนะครับสำหรับท่านที่ไม่ใช้การแจ้งเตือนในมือถือแล้วก็ให้กด ไม่อนุญาตไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ นาฬิกาจะทำการเชื่อมต่อกับมือถือเราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบางท่านที่พอกดเชื่อมต่อแล้วตอนแรกมันนานก็อาจจะมีการอัพเฟิร์มแวร์ที่ตัวนาฬิกาก็เป็นไปได้นะครับ เหมือนใน Mi Band นะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าช่วงเวลาที่เราซื้อไปแล้วก็อ่าพอดีบังเอิญอาจจะมีเฟิร์มแวร์ใหม่ของตัวนาฬิกาออกพอดีนะครับ พอเราหลังจากที่เราเชื่อมต่อเขาก็จะ อ่าให้เรา บังคับให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวนาฬิกาไปเลยเพื่อความเสถียรของมันนะครับ ทีนี้หลังจากที่เชื่อมต่อนาฬิกาแล้วจะเห็นว่านี่นะครับ หน้านาฬิกาจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จากตะกี้เป็นรูปโซ่ๆให้เชื่อมต่อตอนนี้จะเป็นรูปรองเท้าแล้ว นะครับ ก็การใช้งานจากนาฬิกาเรามาดูที่นาฬิกากันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อแล้วแต่อย่างตอนนี้มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเวลา นะครับ เที่ยงคืนนะครับห้าสิบสองนาทีนะครับ ณ เวลานี้นะครับ อ่า วันที่ เก้านะครับ เดือนสองนะครับ วันอังคารนี่นะฮะ เห็นไหมครับ Tuesday นะครับ เดือนสองวันที่เก้านะครับ ตรงเลขศูนย์ข้างบนเนี่ยเป็นส่วนของการนับเก้านะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นส่วนการนับเก้า ก็คือให้เรารู้ว่าวันนี้ถ้าเราใส่ไว้นะครับ พอทุกครั้งที่เราเดินเราเดินนะครับ ตัวเลขตรงนี้มันจะขึ้นนะครับ ก็คือมันจะบอกว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับ ถ้าเราจะดูข้อมูลส่วนอื่นก็ให้เรากดขึ้นกับลงตรงนี้นะครับ up down นี่นะครับ เช่นอันนี้นะครับผมกดลง อันนี้เป็นการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เหลือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้บอกการเต้นของหัวใจคือ เก้าสิบหก นะครับ อันนี้คือค่าอิงที่อิงมาจากในมือถือ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ให้มันวัดนะครับ ถ้าผมจะทำการวัดนะครับ สมมุติว่าผมใส่อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เข้าไปก่อนแล้วกัน อ่าแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมใส่อยู่แล้วเกิดอ่าผมจะวัดหัวใจนะครับ จะวัดการอัตราการเต้นหัวใจก็ให้ผมกดมาที่รูปหัวใจจากนั้นให้ผมกด select โอ้ยโทษนะครับ กดไปโดน อ่าอย่างนี้นะครับ กด select แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าไฟเขียวๆมันจะติดนะครับ นี่นะครับ มันจะทำการวัดอ่า heart rate ของผมนะครับ พอมันได้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นค่าไว้ตรงนี้เองนะครับ ทีนี้ก็มาดูอันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น พี เอ ไอ นะครับ ตัว Pi นี่ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ของตัวนาฬิกา Amazfit มีในหลายรุ่นเลย เขาจะหาค่าเฉลี่ยที่เราออกกำลังกายเพื่อให้มันเหมาะสมกับอาอายุแล้วก็น้ำหนักอะไรของเรานะฮะ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้เป็นคะแนนนะครับ นี่ก็ยังศูนย์อยู่เพราะยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการตั้งปลุกนะครับ เราสามารถตั้งปลุกที่นี่ก็ได้ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าที่มือถือแล้วให้มันมาปลุกที่ตัวนาฬิกานี้ก็ได้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้เราทำการเวลามันมันเกิดมันเตือนเราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อให้มันหยุดเตือนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเวลาที่เราตั้งไว้อีก time zone หนึ่งแต่ก็ตั้งมาจากมือถือเหมือนกัน อย่างอันนี้คือเป็นเวลาที่นิวยอร์กนะครับ เอ็น วาย ซี นะครับ ช้ากว่า สิบสอง ชั่วโมงนี่นะครับ เขาจะแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันจะมีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นนาฬิกาจับเวลา พอเรากดมาขึ้นศูนย์ศูนย์นี้เราจะจับเวลาเราก็กดเข้าไปเลยเห็นไหมครับ ตัวนาฬิกาจับเวลาทำงาน พอเราจะหยุดก็กดปุ่ม select ซ้ำอีกที reset ก็กด back นะครับ ประมาณนี้ก็ดูกันต่อนะครับ มีอะไร อันนี้เป็นอ่า sleep mode เอา night mode นะครับ โทษที ก็คือถ้าเรา on มันเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่แจ้งเตือนอะไรเลยนะครับ เพื่อทำให้มันไม่รำคาญนะครับ ตอนเราหลับนะครับ ก็สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ มี smart smart นี่ก็อิงกับเวลานะครับ ตั้งที่มือถือเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นการบอกอุณหภูมินะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่มาจากตัวโทรศัพท์เรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแคลอรี่ที่เราใช้ไป ซึ่งก็อันนี้ก็จะอิงกับค่าการเดินของเราในแต่ละก้าว ตรงนี้จะเป็นค่าที่ได้มาจากการนับก้าวนะครับ นี่ก็เป็นระยะทางก็เช่นกันนะครับ เป็นค่าที่ได้มาจากการนับก้าวนะครับ หมดแล้ว ฟังก์ชันที่นาฬิกาเนี่ยมีแค่นี้เองก็คืออ่ามันเหมือนเราซื้อนาฬิกา G-Shock ที่มีฟังก์ชันนับก้าวแล้วก็วัดหัวใจเพิ่มมาอ่าผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ดีกว่า รวมถึงการแจ้งเตือนก็ทำได้นิดหน่อยนะครับ โดยโดยเวลามีข้อความหรืออะไรเตือนมา มันจะอ่านจากหน้าจอไม่ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนพวกนาฬิกา Amazfit ที่เป็นจอสีนะครับ ที่เวลาข้อความมาสามารถกดอ่านที่จอได้ ตัวนี้มันอ่านไม่ได้นะครับ มันจะแค่เตือนเป็นเสียงว่าอ่ามีข้อความมาหรือมีคนโทรเข้าก็ให้เราหยิบโทรศัพท์มาดูนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูที่แอปกันต่อนะครับ เรามาดูที่แอปกันว่าแอปทำอะไรได้บ้างนะครับ พอดีหน้าจอมันดับไปกำลัง sync นะครับ อันดับแรกหลังจากที่เราเชื่อมต่อนาฬิกาแล้วนะครับ ผมแนะนำที่ต้องตั้งเลยก็คือมาที่ setting นะครับ จากนั้นเราก็มาดูก่อนว่าเราต้องตั้งค่าอะไรนะครับ อย่าง unit เนี่ยส่วนมากถ้าเราอยู่เมืองไทยเขาจะใช้เป็นเมตริกนะครับหน่วยน้ำหนักเราก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเมตริกจะเป็นกิโลกรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ Smart Analysis เนี่ยเราจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับเขาจะเกี่ยวกับพวกแบบ การนอนนะครับ แล้วก็วัด ค่าต่างๆที่อิงกับ body เรานะครับ อิงกับน้ำหนัก อิงกับส่วนสูงอะไรของเรา นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ My goal นะครับที่ต้องตั้งก็คือ จำนวนก้าวเดินของเราที่เราคิดว่าเราพยายามจะเดินในแต่ละวันนะครับ สมมุติท่านใดที่เดินแบบวันหนึ่งเป็นหมื่นก็อาจจะตั้งไว้หมื่นหนึ่งหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของน้ำหนัก ซึ่งจะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ เพราะว่าตัวน้ำหนักเนี่ยมันอิงกับตัวตาชั่งของเขา ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ วัดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายต่างๆนะครับ ในการนอนนะครับแคลอรี่ในแต่ละวันที่เราอยากจะใช้ นะครับ สามารถตั้งได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอหลังจากที่มัน sync เสร็จนะครับ ให้เรากดมาที่ Amazfit Neo ตรงนี้ ตรงนี้จะสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวนาฬิกาได้นะครับ อย่าง นี่นะครับว่า incoming call นะครับ ถ้าเราเปิดไว้เวลามันมีคนโทรเข้านะครับ มันก็จะสั่นเตือนเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการตั้งปลุกเนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งปลุกอีกกี่รายการก็ได้นะครับ โดยที่สึกจะได้ห้ารายการนะถ้าผมจำไม่ผิด โดยที่เวลาเราตั้งปลุกนี้นะครับ มันจะไปเตือนที่นาฬิกานะครับ ก็คือพอพอถึงเวลามันนาฬิกาเราก็จะเตือน นะครับนี่ก็เป็นส่วนของการตั้งปลุกนะครับ จากนั้นก็เป็นการตั้งเตือนแอปต่างๆนะครับ ว่าเราจะให้แอปอะไรแจ้งเตือนเราบ้างนะครับ เวลาเนี่ยนะครับมี Facebook มี Instagram มี ไลน์ อะไรอย่างนี้นะครับ เวลามีข้อความเข้ามันก็จะเตือนเราเลือกเป็นแอปแอปก็ได้ หรือว่าถ้าเราเปิดทุกวันเราก็เปิดไปเลย นะครับ เนี่ยนะครับ ก็การตั้งค่าก็จะมีไม่มากนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นส่วนของการแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ มันจะดังติดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็ ตรงนี้เป็นการค้นหานาฬิกานะครับ พอเรากดนาฬิกามันก็จะถูกค้นหา นะครับ ที่ ส่วนที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือ ขอโทษนะครับมือโดน ตรงนี้นะครับ Activity Heart Rate Sharing นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแชร์ค่า heart rate ในกรณีที่เรามีอุปกรณ์ตัวอื่นที่สามารถรับรับ ค่า heart rate ได้อย่างในไมล์จักรยานบางรุ่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราจะแชร์เพื่อให้ค่าหัวใจเราไปแสดงที่ไมล์จักรยาน ตัวนี้ก็สามารถเปิดแล้วก็ทำได้นะครับ นี่นะครับอ่าแล้วอันนี้นะครับ band location อันนี้ก็ต้องตั้งนะครับ อันนี้ก็ให้เราตั้งไว้นะครับ ท่านใดที่ใส่มือขวาก็ตั้งเนี่ยครับ right wrist นะครับ ถ้าท่านใดที่ตั้งใส่มือซ้ายเราก็ตั้งมือมือซ้ายนะครับ ก็เป็น left ไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการตั้งค่านะครับ wrist to view info นะครับ ว่าให้เราพลิกข้อมือแล้วจอไฟจอมันจะติดไหมนะครับ เพราะว่าตัวจอรุ่นนี้มันติดค้างอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการตั้งนะครับ ว่าจะให้เราพลิกข้อมือแล้วไฟจอติดไหมนะครับ โดยที่มันสามารถตั้งได้หลายแบบครับ จะตั้งให้มันติดทั้งวันก็ได้ หรือตั้งให้มันติดเป็นเวลาก็ได้แบบ อาจจะเป็นแค่เฉพาะช่วงกลางคืนที่ไฟติดกลางวันไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถตั้ง start แล้วก็ end time ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ก็ heart rate detection นะครับ ก็คือการตั้งค่าให้มันวัดหัวใจเราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะปิดนะครับ การปิดแบบนี้ก็คือมันจะประหยัดแบตนะครับ ง่ายๆเลย คือยิ่งเราเปิดระบบพวกนี้ไว้มันจะค่อนข้างกินแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ฟังก์ชันที่ครบถ้วนมากขึ้น โดยที่ถ้าเราตั้งแบบค่า default เดิมคือการตั้งปิดเนี่ยนะครับ ก็คือตัวนาฬิกาจะไม่ทำการวัดค่าการเต้นของหัวใจเราเลยจนกว่าที่เราจะไปกดวัดมันนะครับ หรือว่าเราสามารถ turn on ได้นะครับ มันก็จะมีการ turn on หลายแบบนะครับ คือให้มันวัดตลอดเวลาเลย หรือวัดแค่ตอนนอนนะครับ หรือว่านี่นะครับ วัดทั้งตอนเวลาปกติแล้วก็ตอนนอนด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบ heart rate คือตอนนี้ต้องไปลองเล่นดูนะครับ ว่าท่านใดอยากใช้แบบไหนมันมี สามสี่ แบบให้ลองนะครับ อ่า <coughs> โทษนะครับ สมมุติผมเลือก basic เลยคือ Automatic Heart Rate เนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามันจะกินแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น อ่า หลังจากที่ผมตั้งเปิดนะครับ ผมจะสามารถตั้งได้ว่า อ่า ให้มันทำการวัดหัวใจของเราเนี่ยทุกกี่นาทีนะครับ โดยค่าสูงสุดที่ตั้งได้ก็คือหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่ำสุดก็คือหนึ่งนาทีนะครับ ตรงนี้นะ โทษที คือถ้าผมตั้งไว้หนึ่งนาทีนะครับ ก็คือทุกหนึ่งนาทีเนี่ยตัวนาฬิกาจะทำการวัดการเต้นหัวใจของผมนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการเต้นของหัวใจก็ตั้งไว้ต่ำๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้วัดถี่ๆก็จะได้ค่าที่ละเอียดขึ้น แต่สำหรับทั่วๆไปนะครับ เราสามารถตั้งไว้ที่ สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ ก็คือให้ได้ค่าเฉลี่ยในแต่ละวันโดยที่เวลาเราอยู่เฉยๆนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำการวัดอัตราการเต้นหัวใจเราทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้เปิดอันนี้ไว้ด้วย อันนี้เป็นค่าที่ผมใช้งานปกตินะครับ สมมุติว่าผมใช้พวกนี้ก็คือเปิด automatic ไว้นะครับ ตั้งไว้ สามสิบ นาที แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ activity detection หมายถึงว่าเขาจะตรวจสอบว่าเออเรามีกิจกรรมอะไรทำที่แบบเฉียบพลันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสมมุติว่าอ่ามันจะวัดทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสมมุติว่ามันวัดผ่านไป สิบห้า นาที แล้วเราเกิดลุกขึ้นมาวิ่งเลย มันก็จะทำการวัดต่อทันทีโดยที่ไม่อิงกับค่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยจะตรวจจับได้ว่าเรากำลังทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้ค่าหัวใจเราน่าจะเปลี่ยน เขาก็จะทำการวัดนะครับ ตรงนี้ปกติเราจะตั้งค่าไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นค่าที่ผม recommend นะครับ ว่าเราตั้งแบบนี้ก็พอ แต่ว่าในส่วนของเวลาความถี่ในการวัดนี่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพหัวใจของแต่ละท่านนะว่าต้องการวัดถี่แค่ไหนนี้เราไปปรับตั้งกันได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน ในส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับ Display ก็ให้ให้ดูว่าเราจะต้องการแสดงผลอะไรบ้าง ซึ่งนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งนะครับ เปิดมันไว้ทุกอันนะครับ เผื่อจะใช้จะได้มี อันนี้ก็เป็นการตั้งเวลา time zone ต่างๆนะครับ สามารถตั้งได้แล้วก็กดดูในนาฬิกาได้เลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรหมดแล้วนะครับ ในส่วนของเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดห้าสอง อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมเพิ่งอัพไปนะครับ แต่ว่าท่านที่ซื้อไปแล้วอาจจะได้เวอร์ชั่นใหม่กว่านี้หรืออะไรโทรศัพท์ก็จะทำการอัพของมันอัตโนมัติไม่มีอะไร โดยที่แถบสุดท้ายก็เป็นการกดหยุดเชื่อมต่อนาฬิกา หมายถึงว่าถ้าเราจะเอานาฬิกาเรือนนี้ย้ายไปพ่วงกับโทรศัพท์เครื่องอื่น หรือว่าจะยกให้อื่นก็ให้เราทำการ unpair ก่อนนะครับ เขาจะได้ไปใช้งานได้นะครับ ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ผมพยายามพูดให้มันทุกหัวข้อเดี๋ยวเกิด ท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ ไม่มีความรู้เลยก็จะได้ใช้เป็นเลย ถ้าใช้ไม่เป็นเลยนะครับ ก็ ตั้งค่าตามผมนี่แหละนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เป็นค่าพื้นฐานสำหรับการใช้งานทั่วๆไป นะครับ ก็ตั้งตามที่ผมตั้งนี้ได้เลย แต่ว่าในส่วนของนาฬิกาปลุกอะไรก็ไปตั้งกันเองเนาะ แต่ว่าการแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่น่าจะครบถ้วนสำหรับการซื้อแบบแกะกล่องมาแล้วก็ทำจนมันใช้งานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Amazfit Neo ทีนี้เราก็มาถึงส่วนสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ คลิปยาวมากแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ตัว Amazfit Neo นี่นะครับ เป็นนาฬิกาที่ น่าจะออกมาตอบโจทย์คนที่ชอบนาฬิกา แบบดั้งเดิมนะครับ โดยในความคิดผมนะ ชอบนาฬิกาแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าก็อยากจะได้ฟังก์ชันในนาฬิการุ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ โดยที่ เอ่อยังคงรูปลักษณ์ของนาฬิกาแบบเดิมๆไว้นะครับ คือใส่แล้วมันก็ดูเก๋าดีนะครับ ในความเป็นจริง คือมันดูไม่แบบไม่นักกีฬามาก คือจริงๆตัว Amazfit Neo เนี่ยผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นนาฬิกากึ่งสมาร์ทวอทช์มากกว่า คือจะถามว่า มันไม่ใช่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่เต็มรูปแบบแบบแบบเหมือนสมาร์ทวอทช์ตัวอื่นนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีฟังก์ชันของสมาร์ทวอทช์เนี่ย มาแซมแซมเข้าไปในระบบหลักของนาฬิกาเท่านั้นเอง มันเลยมันเลยมีกลิ่นของความที่เป็นนาฬิกาโบราณนะ แต่ว่า มีฟังก์ชันเพิ่มเติมแบบสมาร์ทวอทช์บางอย่างนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่สามารถใช้งานได้แบบสมาร์ทวอทช์เต็มระบบ เช่น อย่างในพวกการแจ้งเตือนนะครับ พวก notification ต่างๆเนี่ย มันไม่สามารถเตือนแล้วมาอ่านบนนี้ได้ เพียงแต่ว่ามันจะเตือนแค่ว่ามีข้อความมาให้ก็ให้เราไปหยิบมือถือมาอ่าน นะครับ ประมาณนี้รวมถึงหน้าจอนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะชอบหลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบหน้าจอแบบนี้นะ คือ คือไม่ต้องเป็นสีก็ได้นะฮะ แต่ว่าขอให้มันจอมันติดแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ คือ ข้อดีของไอ้จอแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งคือมันจะค่อนข้างประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า อ่ามันไม่มีสีไม่มีอะไรนะครับ ทำให้มันอยู่ได้นาน ข้อสองคือเวลาเราแบบจะดูนาฬิกานะครับ มันยังได้ความรู้สึกของการที่เป็นนาฬิกาอยู่ ก็คือแค่เราเหลือบมองเราก็เห็นเวลาแบบนี้นะครับ เพราะจอมันติดตลอด ไม่ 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 ไม่ได้ต้องแบบว่าตั้งใจยกขึ้นมาเพื่อให้จอมันติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ผมชอบนะ คือผมเบ็ดเสร็จแล้วผมไม่ได้เล่นเปลี่ยนหน้านาฬิกามากหรอก แต่ว่าต้องการนาฬิกาที่มันมองเห็นง่ายๆมากกว่า ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อันนั้นนะครับ ที่สำคัญคือราคามันไม่แพง นะครับ โดยที่ยังได้กลิ่นอายของ ตัวนาฬิกาแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ เพิ่มความเป็นสมาร์ทวอทช์เข้าไปเล็กน้อยนะครับ ทำให้รู้สึกว่าแบบเออนับก้าวก็ได้ วัดหัวใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาพันกว่าบาทผมรับได้นะ ผมว่าโอเค ที่สำคัญเลยคือน้ำหนักเบามากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันตัวเรือนมันก็บางๆนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นนาฬิกายูนิเซ็กนะครับ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ อย่างผมข้อมือผมมันเล็กนะฮะ พอใส่มามันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้ แต่ก็คือถ้าคนที่ข้อมือใหญ่ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ก็จะดูเก๋ๆเหมือนนาฬิกาโบราณดีนะครับ เพราะว่าเรือนมันจะไม่ใหญ่ นะครับ ก็สำหรับโจทย์ตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกท่านที่ต้องการสมาร์ทวอทช์แบบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้นาฬิกาตัวนี้น่าจะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ว่า ต้องการนาฬิกาที่มีความ smart ขึ้นกว่าแบบดั้งเดิมที่เคยใช้นะครับ แต่ว่า อ่ายังคงรูปร่างหน้าตาแบบเดิมๆไว้ใส่แล้วไม่เขินมากดูไม่นักกีฬามากอะไรตัวนี้ก็เป็นตัวสำหรับทางเลือกนั้นนะครับ อ่ะทีนี้ก่อนจบนะครับผมหานาฬิกามาเทียบให้ดูแล้วกัน นะครับอย่างผมผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกา G-Shock อยู่ประมาณนึงนะครับ จะเทียบให้ดูว่าอันนี้คือในมือผมอันนี้คือ ดี ดับเบิลยู ห้าพันหก นะครับจะเห็นว่าเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันเนี่ยมันคือกลิ่นอายของมันเลยเนี่ยนะฮะกับอีกเรือนหนึ่งอันนี้ ดี ดับเบิลยู ห้าพันเก้า นะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี่ยนะครับคู่สีเอยอะไรเอยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ นะครับรวมถึงขนาดนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันโดยที่อันนี้มันก็จะเล็กกว่า G-Shock ดี ดับเบิลยู ห้าพันหก อยู่หน่อยแหละคือมันบางกว่านะครับแต่หน้าจอมันใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับถ้าจะเห็นเห็นไหม อันนี้หน้าจอมันจะเล็กๆนะครับแต่ว่ามันก็มีเกราะเป็นยางๆหนาๆแต่ว่าตัวนี้ตัวด้วยความที่ body มันเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวจอมันก็ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ ก็ดูเวลาง่ายทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Amazfit Neo ก็ ยังไงก็เช่นเคยนะครับถ้า ท่านใดที่สนใจสินค้านะก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงช่องทางต่างๆทางร้านนะครับก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสบายใจได้ นะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ยืดยาวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามมาจนจบนะครับยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ซื้อมาแล้วใช้งาน ไม่เป็นนะครับแค่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมมั่นใจว่า จะใช้งานได้เลยนะครับนึกอะไรไม่ออกตั้งค่าตามผมเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ